อาบน้ำก่อนเอ้ยนอนไม่ไปไม่ไป โอ้ยไม่ไปอาบน้ำอยากกินทุเรียนแรงโอ้โหไม่ไปค่ะแม่แม่ดูค่ะไม่อยากไปอาบน้ำอยากกินทุเรียนมาลูกมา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 โอ้ยขโมยกล้วยไปอีกแล้วเรือขโมยไปอีกแล้ว โอ้โหเผลอไม่ได้เลย วางไว้ตรงไหนเขารู้หมดเลยนะคะแม่แม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะแม่แม่วันนี้ค่ะนะคะ ก็จะพาลูกๆกินทุเรียนนะคะ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ มารีวิวก่อนนะคะ ก็ไม่ได้ให้กินหมดนะคะ ให้เขากินพอแบบชิ้นสองชิ้น เอ้ยลูกหนึ่งสองลูก โอ้ น้องนางใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหโอ้ยโอ้ยกล้วยกล้วยกล้วย กินกล้วยไปทั้งเครือเลยจ้า เอาไปแล้ว โอ้มีแตงโมด้วย ขโมยแตงโมไปเลยลูกหนึ่งปาโทต่อหน้าต่อตาเลยค่ะแม่แม่ไหนวะ โอ้โหฉ่ำเลย ปาโท ไหนอร่อยไหมคะ โอ้โห
ร้อนยังไงร้อนแม่ก่อนเลยร้อนอยากกินทุเรียนทำยังไง
อ่อนๆก่อน เอากล้วยกินอีก กินกล้วยอีก ดูค่ะ ถือกล้วยไว้เลย อ๋อ หนูไม่ได้ขโมยเนาะ หยิบไป แม่มัวแต่เมาส์เพลินนะคะ หนูก็กินรอเลย โอ้
ไปไป
งาม
ไปไปไปอาบน้ำไป
โอ้โห
ไปไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำปะไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวแม่ให้กินทุเรียนเนาะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนเอ้ย
ไปอาบน้ำไป อาบน้ำไป
นอน ไม่ไปไม่ไป
ไปไปไปอาบน้ำไป
โอ้ยไม่ไปอาบน้ำอยากกินทุเรียนแรง โอ้โห ไม่ไปค่ะแม่แม่ดูค่ะ ไม่อยากไปอาบน้ำอยากกินทุเรียนมาลูกมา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  โอ้โห
ไปไปไปอาบน้ำ
อาบน้ำไหมอาบน้ำหรือกินทุเรียนกับแม่
ไปไปไปอยู่ไปไปอาบน้ำ
ไหนไหนน้องมัง เอออ่ะเดี๋ยวแม่เอาเม็ดออกให้ก่อน งาม อืม เออ โอ้ยอยากกินทุเรียนค่ะ กลิ่นหอมโชยมาเลยเนาะ
เอ อไปไปอาบน้ำไป
เดี๋ยวแม่เอาเม็ดออกก่อนลูก
ไปไปไปลูกไปเยอะๆไป
อ่าฮะมา ไปไหมไปหรือว่าอยู่ตรงนี้
ใจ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 
โอ้ยขโมยกล้วยไปอีกแล้วหนึ่งเครือ ขโมยไปอีกแล้ว โอ้โหเผลอไม่ได้เลย วางไว้ตรงไหนเขารู้หมดเลยนะคะแม่แม่ อันนี้ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนกล้วยเป็นกล้วยหอมเขียวนะคะ สุกแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ เป็นกล้วยจากบ้านของน้องนิกเองนะคะ ปลูกเองค่ะนะคะ อ่า ปลูกเองนะคะ หาอะไรลูก เอาอะไร โอ้น้องอยากกินอะไรอู้น้องนอนอู้ดูดูตาดูตา โอ้โอ้โอ้จะขโมยกล้วยอีกแล้วขโมยกล้วยอีกแล้ว อืมก็หนูรู้ว่าพ่อจ๋ายังมีกล้วยอยู่นะลูกเนาะเออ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  โอ้ มันเนาะเออเออใจเย็นๆใจเย็นๆหาอะไรอีก เออไปดีกว่า <laughs> แล้วกินทุเรียนไปพลูเดียวเองเหรอมากินทุเรียนอีกมาลูกมา มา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  ไปนอนทำอะไรตรงนั้นหาหาแม่กินทุเรียนเร็ว <laughs> โอ้โหเป็นคลิปที่เรียวมากเลยนะคะคลิปนี้ <laughs> ไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งใจอะไรเลย ไปคุกเข่าทำอะไรตรงนั้นมาหาแม่มา โอ้โห พอดีเมื่อกี้ต้องแกะเม็ดออกให้น้องด้วยนะคะเวลาให้ลูกกินแกะโอ้โอเคจ้าอยากกินอยากกิน นี่กินเปล่า งามกินไหมลูก กินไหมกินไหมโอ้โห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  โอ้ยหน่อ อ่ะหนึ่งสอง งับ งับไหมงับไหมอ่าหนูกินเองหนูโตเป็นสาวแล้วหนูกินเองโอ้โห
ทำไมพ่อกินด้วยลูก
เอาให้พ่อกินด้วยไหมเอาไปให้พ่อแสนสุขกินด้วยปะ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  โอ้ยหนูอยากกินว้าอยากกิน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 
เอามาพ่อเหรอ
เอาให้พ่อแสนกินด้วย ปะปะโอ้โหภูใหญ่โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยไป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 ให้พ่อแสนกินด้วยไปไปไปค่ะ ทุเรียนว้าวพ่อจ๋าได้ทุเรียนไปแล้วน้องนางไปไหมลูกหรือว่าจะกินกับแม่ ไปป่ะพ่อจ๋าไหม โอ้โหไปแล้วได้ทุเรียนไปแล้วเฮ้ยมีผลไม้อีกไหมเนี่ยเอาเร็ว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 แบ่งพ่อจ๋ากินด้วยแบ่งพ่อจ๋ากินด้วย พ่อจ๋างามงาม ให้หนูกินด้วยค่ะให้หนูกินด้วย <laughs> ให้พ่อจ๋าด้วยครับงาม โอ้โอ้น้องนางด้วยน้องนางด้วยโอ้อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน <laughs> โอ้ยหนูหนีแล้วหนูหนีแล้วเอาเข้าปากแล้วค่ะ อ่าเท่านี้ก่อนลูกเท่านี้ก่อนเพราะว่าเออเป็นหน้าร้อนเนาะแม่แม่ขาให้เขากินพอแต่ว่าหายอยากนะคะกินพอแต่อัน กรุบกริบนะคะกรุบกริบเนาะเราจะให้กินเยอะก็ไม่ได้กลัวลูกจะร้อนในนะคะ ถ้าเขากินพอแต่ว้ายทุเรียนปีนี้ได้กินแล้วนะคะขอบพระคุณความรักความเมตตาจากคุณยายเบนนะคะสนับสนุน ส่งคะแนนมาให้ครอบครัวน้องมินนี่นะคะเราก็นำคะแนนไปซื้อ ผลไม้ที่ลูกสามารถกินด้วยได้นะคะแล้วก็ ทุกอย่างละค่ะที่เขากินได้นะคะเรากินได้ด้วยเขากินได้ด้วยนะคะขอบพระคุณคุณยายที่เมตตานะคะ ต้นสับปะรดกองโตที่พี่เล็กสนับสนุนให้ตอนนี้ก็ยังไม่เหี่ยวนะคะแม่แม่แต่ในกล้องอ่ะมันจะทึบไปหนึ่งถึงสองระดับเลยนะคะ เออกินอยู่ตรงนี้ก่อนแหละพ่อจ๋า <laughs> เข้าที่ปะเข้าที่เข้าที่ก่อน เอา <laughs> เข้าที่พักก่อนไหมลูกแล้วนั่งทำยังไง <laughs> โอ้โหเขาไม่อยากไปพ่อจ๋า แข้งขาอ่อนแล้วดูดูไม่อยากไปหนูไม่อยากไปค่ะ
ไปไปไป
เออหนูไม่อยากเข้าที่เนาะเฮ้ยคนเขาอยากเที่ยวใครเขาจะไปอยากเข้าที่ล่ะ
ไปไป
อืมไม่ไปหรอกหยุดไปแล้ว ดูค่ะ
อยากกินทุเรียน
เอ้ยใครอยากกินทุเรียนใครอยากกินทุเรียนทำยังไง อยากกินทุเรียนไปทางไง <laughs> ไหนไหนวิ่งไปดูข้างหน้าสิมีทุเรียนไหมไปดูสิ เฮ้ย เขา
แตงโมแตงโม
มีแตงโมไว้ด้วย มีแตงโมไว้ด้วย
ไป
โอ้โห ไม่สนใจ สนใจอ้อยอย่างเดียวพ่อจ๋า
ไปไป
ตอนนี้ แตงโมทุเรียนได้กินหมดแล้วเอาไว้ก่อน ขอลุยอ้อยก่อนนะคะ เออ เอาไปด้วย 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 โอ้ย เฮ้ย มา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  มีของกินอีกเปล่า หาแม่จ๋า หาแม่จ๋า เออ มีอะไร มีอะไรอยู่ตรงนั้น เฮ้ย แตงโม แตงโม เฮ้ย ทำยังไง ได้แตงโมแล้วกินตรงนี้เลยเหรอ จ่ายตังค์ด้วยนะ <laughs> โอ้โห รุ่นนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายค่ะ กินให้รู้กินให้เห็นเลย <laughs> หาอีก หาอีก มีอีกเปล่าแม่จ๋า เออ มีกับข้าวอะไรกินบ้างจ้าวันเนี้ย <laughs> โอ้ย ไป เอาไปแบ่งพ่อจ๋ากินด้วยนะ กินด้วยกัน ไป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  วันนี้มีผลไม้หลายอย่างเลยค่ะ แม่แม่แต่ละวัน โอ้โหอุ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เออเนอะเนอะให้พ่อจ๋ากินด้วย เออแบ่งแบ่งกันนะคะ คือแต่ละวันน้องนิกก็จะหาผลไม้นะคะ ที่หลากหลายอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ อาจจะมีนะคะ มีพวกกล้วย พวกแตงโมนะคะ แตงกวา มันแก้วข้าวโพดต่างๆ แล้วแต่วันค่ะ เพราะว่าตลาดก็แล้วแต่วันที่เขาจะได้มานะคะ
คนบางคนนะ
ฮะ
ดีคุณเลย
เอาไหม
ถอยถอยถอยเลย
อืม <laughs> โอ้ย พ่อแสนขออีกบอลูก น้องนิกคิดว่าพ่อแสนสุขตกมันรอบนี้น่าจะยาวเลยค่ะแม่แม่ เพราะว่า หนักเหลือเกิน มิถุนากรกฎาคมเดี๋ยวน้องตาอ้วน น่าจะช่วงช่วงนั้นแหละนะคะ จึงจะหายขาด พอหายขาดได้ประมาณ สามสี่เดือนก็มาอีกค่ะ <laughs> สุขสมบูรณ์เหลือเกิน
เอา
อ่ะ ถูก่อน ถูก่อน
เนี่ยไอ้ต้องเราตรง
<laughs> ฉลาดมากเลยนะ หมูอ้วน สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพิ่งเข้ามารับชมเนาะอาจจะสงสัย เอ๊ะน้องนิกน้องนางเป็นตุ่มๆตรงเนี้ย เกิดจากอะไรเราทำอะไรเขาหรือเปล่านะคะ เขาเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะคะ เออทำไมลูกถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ดูแลลูกบ้างหรือเปล่า น้องนางเป็นตรงนี้มาตั้งแต่ที่ เขาเอ่อต้องเรียกว่าก่อนก่อนที่เราจะดูแลลูกแล้วกันนะคะฮะ
เริ่มยุบแล้ว
อืม
ยุบลงแล้ว
ตั้งแต่ที่ก่อนที่เราจะดูแลเขาแล้วนะคะ เป็นเอ่อโรคผิวหนังค่ะ ติดมาจากแม่เขานะคะ
กรีดก่อนเลยกรีดยังไงกรีดก่อนกรีดก่อน
เอ อ <laughs> ไม่กรีดหรอกพ่อจ๋ากินอิ่มแล้วอย่ามาสั่งเด้อ
กรีดก่อนกรีด
กินกล้วยไปสามเครือแล้ว <laughs> เอ จะมาสั่งได้ยังไงคนเขากินอิ่มแล้วต้องรอหิวหิวก่อนนะจ๊ะ <laughs> ต้องรอหิวหิวก่อนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าในส่วนของโรคผิวหนังของลูกนางนะคะ ก็ดีขึ้น คือหายแล้วไม่คันไม่อะไรแล้วนะคะ แต่ว่าตุ่มๆนี้ก็เป็นจากที่ว่าเขาเป็นมานานนะคะ เขาเป็นมานานเขาไม่ได้รับการรักษาอย่างทันทีตอนที่เขาเป็นนะคะ จึงเป็น ทำให้เป็นแผลไปตลอดน้องนิกไม่รู้ว่าโตขึ้นเขาจะหายไหมนะคะ แต่คุณหมอก็คาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้จนจนตลอดตลอดไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อน้อง น้องไม่ได้เจ็บไม่ได้คันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของใต้ท้องของน้องนะคะ หลายๆท่านสงสัยเลยแหละ เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ เอ่อ น้อง น้องเป็นเหมือนผิวด้านๆนะคะ แม่แม่ โอ้กินผลไม้เสร็จกินหญ้าต่อนะคะ เหมือนข้อศอกเราเลยแบบนั้นนะคะ ทีแรกก็คิดว่าบวมน้ำแต่ไม่ใช่นะคะ ก็สอบถามคุณหมอแล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อลูกนะคะ แล้วเขาก็ไม่เจ็บด้วยไม่คันด้วย ก็คือปกติเลยค่ะ แต่ถ้าว่าเมื่อใดวันใดวันหนึ่ง อาจจะรู้สึกเจ็บหรือว่ารู้สึกคันเนี่ย น้องนิกก็จะพาไปหาคุณหมออย่างเร่งด่วนนะคะ เราไม่ปล่อยไว้ อันนี้คุณหมอก็มาดู มาฉีดวัคซีนให้น้องทุกเดือนก็ถามทุกเดือนนะคะ แม่แม่ไม่เคยทิ้งไว้ว่าเออ เดือนนี้เป็นอย่างนี้เดือนหน้าเป็นยังไงนะคะ สอบถามให้คุณหมอดูอาการทุกเดือนก็ปกติดีนะคะ น้องก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงรับวัคซีนทุกเดือนนะคะ ลูกนางน้อยกับพ่อจ๋าเนี่ยรับวัคซีนทุกเดือนค่ะ โอเค ยังไงวันนี้ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณยายเบนมากๆเลยนะคะ ที่คุณยายเมตตาให้กำลังใจลูกนางและครอบครัวค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ